วันนี้ที่ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี และพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ในฐานะในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สองซึ่งมหาวิทยาลัยได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแผนพัฒนากำลังคนของประเทศตามมาตรฐานการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาจัดทำเป็นแผนกิจกรรมนักศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในด้านนโยบาย ด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านคุณลักษณะและอัตลักษณ์บัณฑิตโดยมีเป้าหมายให้นักศึกษาเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา รู้คุณค่าศิลปวัฒนธรรม ความเป็นไทย รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนากิจกรรมนักศึกษา ของคณะกรรมการบริหารกิจการนักศึกษา องค์การบริหารกิจกรรมนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทั้ง ห้า คณะโดยเปิดช่องทางการสื่อสารให้มีการปรึกษาหารือกัน ระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัยกับตัวแทนนักศึกษา เพื่อชี้แจงปัญหาที่พบเจอภายในรั้วมหาวิทยาลัย โอกาสนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีได้บรรยายพิเศษแก่ผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันตก ณ ห้องประชุมอรพิม อาคารบริการวิชาการและบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เรื่องการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยมุ่งเน้นการเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ มีระเบียบวินัย และเป็นพลเมืองดี ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป